สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้มากับคลิปสุ่มค่ะว่าการเงินจะดีขึ้นไหม ถ้าดูจากหน้าไพ่ช่วงนี้สาหัสนะคะ ดูเหมือนคุณจะเจ็บนะคะ แต่มันจะจบค่ะตาลรู้สึกว่า Ten of Swords เนี่ยค่ะ มันเป็นภาวะที่คุณอาจจะรู้สึกหนักหน่วงนะคะ หรือว่าเป็นอะไรที่แบบสาหัสสำหรับคุณเลยค่ะ บาดแผลและความผิดนะคะ บ่งบอกว่าสิ่งที่ทำอะค่ะ อย่ามัวแต่โทษ ว่ามันเป็นความผิดใคร อย่ามองแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดพลาดไปนะคะ แต่ควรจะพลิกมันมาเป็นบทเรียนค่ะ Strength ขึ้นมานะคะ คุณจะต้องเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณสามารถ control ทุกอย่างได้อยู่แล้วนะคะ จินตภาพให้ชัดเจนและย้ำคำย้ำคำพูดย้ำจิตเชิงบวกเนาะบ่งบอกให้คุณนะคะ เห็นภาพ คุณต้องเห็นก่อนว่าชีวิตที่คุณมีอิสรภาพ หรือการเงินที่คุณหมดหนี้หมดสินนะคะ การเงินที่คุณเคยมีปัญหามันสามารถแก้ไขได้ มันไม่ใช่คุณคุณเป็นคนแรกในโลกที่เจอปัญหานะ ลองไปหา ถ้ายังนึกไม่ออกหรือไม่เคยเห็นภาพตรงนั้นนะคะ ลองไปดูอัตชีวประวัติของคนที่เคยแบบว่าล้มมาแล้วเขาแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้เนาะ อาจจะเป็นคุณตันโออิชิ หรือว่าเป็นคนที่แบบเคยเป็นคนธรรมดาแล้วก็พลิกชีวิตกลับมาเป็นคนที่เป็น เศรษฐีได้ หรือว่าเป็นคนที่แบบว่ามีชีวิตที่ดีได้อะค่ะ แล้วก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ พูดสิ่งดีๆให้ตัวเองค่ะ Strength ขึ้นมาขอให้คุณเชื่อในศักยภาพของตัวเองนะคะ Two of Wands ขึ้นมาค่ะบ่งบอกว่าหาความรู้นะคะ ทางอินเทอร์เน็ตต่างๆก็ได้นะคะ หรือว่าในอีกมุมนึงค่ะ หาอาชีพเสริม ถ้าตอนนี้คุณทำอาชีพเดียวและการเงินของคุณตอนนี้เป็นปัญหาอยู่นะคะ มันอาจจะต้องตัดใจแบบตัดบางค่าใช้จ่ายออก หรือว่าเป็นลักษณะของการที่แบบตัดจบหนี้บางอย่างอะค่ะ ต้องเคลียร์ มันอาจจะเจ็บ หรือว่าอาจจะเหนื่อยอาจจะหนักเนาะ แต่ว่าอยากให้คุณอะเชื่อว่าคุณทำได้ ลองหารายได้เสริมดูนะคะ Four of Cups ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกว่านะคะ อาจจะ <coughs> ต้องรู้จักในการปฏิเสธอะไรที่คนมาหยิบยื่นให้ คนแบบว่ามาแบบหยิบยื่นให้แล้วมันไม่ใช่สำหรับเราค่ะ ต้องปฏิเสธด้วย บางคนนะคะ อันนู้นดีอันนี้ดีเหมาะสำหรับเธอ คือฝากชวนซื้อของอะไรเงี้ย ถ้ามันไม่ใช่หรือไม่ตรงกับเป้าหมายของเราอะค่ะ อยากให้คุณเห็นภาพให้ชัดว่าคุณน่ะต้องการไปจุดไหน ถ้าวันนี้การเงินเป็นปัญหาของคุณนะคะ แต่รู้สึกว่ามันหนักนะ แต่ว่ามันจะแก้ไขได้ด้วยการเชื่อมั่นในตัวเอง หาอาชีพเสริม ปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ และเรียง priority ค่ะ สุดท้ายแล้วว่า Seven of Wands ขึ้นมานะคะ เราต้องเรียงอันดับเนาะว่าทำอะไรก่อนอะไรหลัง นี่อะไรที่เป็นหนี้ก้อนเล็กๆ เราอาจจะแบบเคลียร์ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาเอาแบบตัวเนี้ยไปโปะอันอื่นเนาะ มันจะทำให้การเงินของคุณดีขึ้น flow ดีขึ้น เชื่อตัวในตัวเองก่อน แล้วก็เชื่อมั่นค่ะว่าสิ่งที่คุณทำอะค่ะ มันจะสำเร็จได้ในในเร็ววันนะคะ ขอให้มันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ แต่อยากให้เชื่อว่ามันมีวันนั้นอยู่ มันมีวันที่คุณจะเคลียร์ทุกอย่างได้ มีวันที่คุณจะร่ำรวยได้นะคะ ขอให้เชื่อในศักยภาพของตัวเองค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ใครเข้ามาใหม่ก็อย่า